สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้ส้มสิพามาจอบหลังบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะของน้องส้ม มื้อนี้สิพามาจอบเบิ่งอัน อ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์สิงคโปร์นะคะเนาะ ตัวนี้น้องส้มเคยรีวิวการปลูกไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าจำบ่ผิดน่าสิวันที่ 8 นะคะเนาะ นี่ก็ประมาณ 9 เดือนนะคะ ประมาณ 9 เดือนนะคะ น้องส้มเอาพันธุ์มาจักบาทนะคะ ซื้อพันธุ์มาตอนนั้นต้นละ 50 บาทนะคะ ต้นหนึ่งนี่ตัดได้ประมาณจักข้อละ ข้อละสองตาแหม สองสามตานะ <laughs> ซื้อมา 10 ต้นนะคะ ซื้อมา 10 ต้นกะสิได้ประมาณนี้นะคะ น้องส้มใส่ปุ๋ยหยังแหน่คือจั่งงามแท้นะคะ อ้อยคั้นน้ำนะคะ พันธุ์สิงคโปร์นะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เราใช้ 1 ปุ๋ยขี้แพะ 2 ปุ๋ยขี้วัว 3 ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เอ้ย ปุ๋ยเคมีนะคะ เว้าผิด ปุ๋ยเคมีก็สิใส่บ่หลายนะคะ ใส่แค่ในเรื่องที่ซอยเฮ็ด เอิ้นหยังล่ะ ซอยในเรื่องของการเจริญเติบโตของใบนะคะ เฮาใส่หน่อยๆนะคะ ใส่พอเอิ้นเติมเต็มปุ๋ยคอกที่ยังบ่มีสารในส่วนที่พืชต้องการนะคะเนาะ ก็คือเสริมเข้าไปนะคะ นี่ก็ให้เบิ่งลำต้นนะคะ พามาส่องนะคะ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์สิงคโปร์นะคะ เป็นอ้อยที่เอิ้นหยังล่ะ คั้นออกมาแล้วรสชาติก็สิกลมกล่อม ก็คือบ่หวานจนเกินไป แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นหยังน้องส้มคือเอามาปลูกเองนะคะ <laughs> เคยไปซื้อแล้วเขาเจ้าเอาไปผสมอันอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะคะ เอามาคั้นให้กิน ก็เลยขอกินอ้อยพันธุ์สิงคโปร์แบบคือสิงคโปร์นะคะ บ่แม่นแบบมีตัวอื่นมาผสมนะคะ อยากรู้รสชาติมันจริงๆนะคะ เพราะว่าพันธุ์สุพรรณบุรีเฮาก็ซิมเบิ่งแล้วนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของพันธุ์สิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวสิพาส่องนะคะ เข้าทางใดน้อ ใส่เสื้อกล้ามด้วยนะคะ เข้าป่ามันบ่ได้นะคะ เดี๋ยวมันสิคายนะคะ หลังบ้านก็สิมีบักเขือนะคะ บักเขือ เบิ่งหน่วยบักเขือนะคะ หน่วยบักเขือ หน่วยบักเขือ อ้อยคั้นน้ำนะของเรานะ บักอย่างงามนะคะ สูงประมาณ 3-4 เมตรแล้วนะคะ 4 เมตร น่าจะ 4 เมตร แอบถ่ายให้เบิ่งนะคะ แอบจอบถ่ายให้เบิ่งนะคะ อนาคตเราก็สิมีอ้อยพันธุ์สิงคโปร์ไว้กินแล้วนะคะ เหลือแต่ซื้อเครื่องคั้นน้ำนะคะ เฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะ ปลูกมันทุกแบบที่กินได้นะคะ ลดความเสี่ยง ลดค่าใช้จ่ายนะคะ มักอันใดก็ปลูกอันนั้นนะคะ มักหญ้าปลูกหญ้า มักอ้อยปลูกอ้อย มักบักเขือปลูกบักเขือนะคะ มักบักอึก็ปลูกบักอึนะคะ นี่ซากบักอึที่ยังอยู่นะคะ เพราะว่าหน่วยมันก็เก็บผลผลิตออกไปหมดแล้วนะคะ ไป มันเช้าแล้ว มันเช้าอยู่ เดี๋ยวน้องส้มเฮ็ดกับข้าวต่อก่อนนะคะเนาะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง